เอาละครับทีนี้เรามาดูคำถามในข้อที่3นะครับ <coughs> มาดูนะครับ <coughs> คุณไม่ต้องกังวลนะฮะใครก็ตามที่เดี๋ยวมาเรียนที่พี่มนตรีเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราจะมีทั้งข้อสอบให้ฝึกเกิดความชำนาญทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษทั้งคณิตศาสตร์เราก็ได้เจ้าหน้าที่จากกพ.นะครับ 44 นะครับซึ่งเป็นคนสอบกพ.ได้เป็นอันดับที่10ของประเทศนะครับก็จะมาช่วยสอนให้เราในเรื่องวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ <coughs> ทางสถาบันพี่มนตรีก็มีการสอนแบบ on demand ด้วยก็คือมานั่งเรียนจาก VCD นะครับเลือกวันเวลาเองได้ด้วยนะครับและก็ <coughs> กำลังจะเปิด หลักสูตรคอร์สยาวเลยนะครับคอร์สยาวนะครับซึ่งสามารถติวได้ทั้งปีก็กำลังจะทำหลักสูตรนี้อยู่นะครับก็รออีกนิดนึงติดตามจากเว็บไซต์นะครับ อ่ะดูครับ ข้อที่3ถามว่า ข้อความดังกล่าวนี้ ใช้กลวิธีใดในการอธิบาย ข้อ1อธิบายตามลำดับขั้นมันไม่มีอะครับมันไม่มีบอกครับตามลำดับขั้นมันแค่ใส่ให้ทราบว่าประโยคที่1ประโยคที่2ประโยคที่3เท่านั้นเองมันไม่มีตามลำดับขั้นนะครับ ต่อไปข้อที่2ครับ การใช้ตัวอย่างมันก็ไม่ได้ บอกว่าเช่นอะไรบ้างนะครับมันก็ไม่ใช่มีเรื่องการใช้ตัวอย่างนะครับ ต่อไป การชี้สาเหตุ และผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันอันนี้ดีที่สุดนะครับ เราต้องตอบข้อ3ครับเหตุผลครับมันจะมีคำว่าดังนั้นอยู่ด้วยเห็นไหม ถ้าอีดังนั้นเนี่ยแสดงว่าประโยคหน้าเนี่ยต้องเป็นเหตุนะประโยคทามาเนี่ยข้างหลังนะต้องเป็นผลละนะครับมันก็เลยบอกถึงเหตุมาทั้งหมดเลยแล้วมาสรุปนะครับหลังดังนั้นให้เราฟังนะครับแล้วตบท้ายด้วยคำพูดที่ดีๆทำให้เรามีความภูมิใจว่าเราทุกคนมีส่วนในการทนุบำรุงครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ3ดีที่สุดครับส่วนข้อ4ไม่เข้าเก็บครับการกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกนะฮะมันก็ไม่เข้ากันนะเอาล่ะในข้อ3จบแล้วที่มาดูข้อ4อีกข้อเดียวนะครับ